สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้เจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันอาทิตย์นะครับอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคม 2568 นะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยตู้นะครับรายการแรกไปเริ่มที่รายการศึกมวยดีวิถีไทยนะครับ ก็ไปดูช่วงที่ 2 เลยแล้วกันนะครับช่วงที่2นะครับก็เป็นการเจอกันของเจ้าไดนาไมต์ลูกเขาขวางนะครับวันนี้เจอกับนิวแสนชัยทูนหนองกี่นะครับไดนาไมต์มวยจากราชบุรีนะครับซ้อมมภูวนาที่นนทบุรีนะครับก็ประเภทมวยเข่าสูงยาวนะครับขณะที่ นิวแสนชัยมวยจากสุรินทร์นะครับซ้อมสองมงคลการช่างที่ปทุมธานีนะครับก็ประเภทมวยเข่าวงในดีมีลูกขวางหน้านะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าไดนาไมต์นะครับและก็คู่ที่2นะครับคู่รองนะครับกล้าพยัคฆ์ทีเด็ด99นะครับเจอกับทาฮา อัสกาลีนะครับนักชกจากประเทศอิหร่านนะครับเจ้า กล้าพยัคฆ์เนี่ยนักชกจากสปป.ลาวนะครับก็ซ้อมทีเด็ด99นะครับ ผลงานไฟล่าสุดนะครับก็แพ้เจ้าเพชรเอกนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าทาฮานะครับทาฮาอัสกาลีนะครับนักชกจากประเทศอิหร่านนะครับมาแทนเจ้ายอดวิชานะครับก็ผลงานไฟล่าสุดเนี่ยชนะน็อกยกที่1เจ้าซีอุยนะครับซีอุยเสี่ยหนุ่มกาลยานะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้า กล้าพยัคฆ์นะครับและก็คู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของเหนือธรณีนะครับเหนือธรณีพุทธประชาชื่นครับ วันนี้เจอกับเจ้าเพชรทองเก้าพัชระยิมนะครับเหนือธรณีเนี่ยมวยจากร้อยเอ็ดนะครับซ้อมเสร็จกับนันเหน่งที่ชัยนาทนะครับประเภทมวยเข่านะครับเคยชนะมานะครับขณะที่คู่ชกนะครับเพชรทองเก้ามวยจากราชบุรีนะครับซ้อมพัชระยิมที่ราชบุรีนะครับประเภทมวยซ้ายครบเครื่องบูดุดันนะครับวันนี้มาแก้มือนะครับวันนี้ยังชอบไปที่เจ้าเหนือธรณีนะครับมวยชอบรายการมวยดีวิถีไทยนะครับเหนือธรณีพุทธประชาชื่นนะครับแล้วก็กล้าพยัคฆ์นะครับกล้าพยัคฆ์ทีเด็ด99ส่วนรายการที่2นะครับเป็นรายการมวยไทย7สีมาตอนบ่าย 2:30นะครับคู่ที่1นะครับทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรนะครับเจอกับศรีธนนชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับคู่นี้สู้กัน124นะครับทัพหลวงก็มา124.4 ลดไป 0.4 นะครับซ้อมอยู่กับทีมงานเกียรติเพชรนะครับขณะที่ศรีธนนชัยเนี่ยมาตามพิกัดนะครับ124นะครับคู่นี้ชอบไปที่ทัพหลวงนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับ1สยามสเดชพันธ์นะครับเจอกับเพชรเดือด โกลิตะมวยไทยนะครับคู่นี้สู้กัน109นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้า1สยามนะครับ1สยามก็ซ้อมอยู่กับทีมงานสารวัตรเชษฐ์นะครับสเดชพันธ์ ส่วนคู่ที่3นะครับมาวินศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับเจอกับเพชรแสนชัย MU เดนนะครับคู่นี้สู้กัน131นะครับมาวินก็ประเภทมวยไฟเตอร์นะครับกล้าแลกกล้าบวกเดินหน้าท้าชนนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเพชรแสนชัยก็ประเภทเข่าในดีครบเครื่องนะครับคู่นี้ชอบไปที่มาวินนะครับถ้าราคาเป็นต่อก็ออกตัวบางทุนหน่อยแล้วกันนะครับส่วนคู่เอกนะครับเพชรสยามจอพัทยานะครับหรือว่าน้ำดื่ม T2Day Water นะครับ วันนี้เจอกับโปเยวอสันใต้นะครับคู่นี้สู้กัน 122 นะครับเพชรสยามเนี่ยมวยจากสุรินทร์นะครับก็ประเภทมวยซ้ายสูงยาวนะครับ ตั้งรับจับทางดีครับขณะที่โปเยนะครับก็ประเภทมวยไฟเตอร์นะครับเดินหน้าท้าชนกล้าแลกกล้าบวกนะครับคู่นี้ชอบไปที่โปเยนะครับชอบไปที่ธาตุทรหดแล้วก็หัวจิตหัวใจนะครับถ้าราคาเป็นต่อยังไงก็ออกตัวบางทุนหน่อยแล้วกันนะครับมวยชอบช่อง7นะครับชอบมาวินและก็โปเยนะครับมาวินแล้วก็โปเยนะครับส่วนรายการช่วงเย็นนะครับรายการศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรนะครับคู่ที่1นะครับวุฒิเดชสิงห์มาวินนะครับเจอกับเพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทยนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าวุฒิเดชนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์นะครับเจอกับเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์นะครับเด่นสยามมวยสงขลานะครับซ้อมขุนศึกมวยไทยที่กระบี่นะครับก็ประเภทมวยซ้ายครบเครื่องนะครับขณะที่เพชรแสนชัยนี่มวยจากโคราชนะครับซ้อมจิตเมืองนนท์นะครับประเภทมวยขวานะครับคู่นี้ชอบไปที่เด่นสยามนะครับแล้วก็คู่รองนะครับชามะนาวมราชภัฏอุบลนะครับเจอกับฉมวกเพชรแอสสันป่าตองนะครับชามะนาวก็มวยจากอุบลนะครับประเภทเตะต่อยหนักแรงวงในปั้มล็อกรัดตีแข็งแรงนะครับขณะที่ฉมวกเพชรนี่มวยจากเชียงใหม่นะครับก็ประเภทมวยซ้ายสูงยาวนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฉมวกเพชรนะครับฉมวกเพชรแอสสันป่าตองและก็คู่เอกนะครับราชเดชเทียนมวยไทยนะครับเจอกับเพชรสังวานนะครับราชเดชก็มวยจากอุตรดิตถ์นะครับซ้อมเทียนมวยไทยอยู่กับทีมงานพี่นกน้อยน้องนุ่มนิ่มนะครับมวยซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายหลักเหลี่ยมดีออกอาวุธคล่องแคล่วว่องไวนะครับขณะที่เพชรสังวานนี่มวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมสอสมานกาเมนนะครับก็ประเภทมวยขวานะครับเดินหน้าท้าชนกล้าแลกกล้าบวกนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าราชเดชนะครับมวยชอบรายการศึกเกียรติเพชรนะครับ TKO นะครับชอบราชเดชนะครับราชเดชเทียนมวยไทยและก็เจ้าเด่นสยามนะครับนี่คือมวยชอบวันนี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ